สวัสดีค่ะ แฟนๆกอบอพี่พีคพร้อมมอบความสุข ความบันเทิง ความฟิน และเสียงหัวเราะแล้วค่ะ
นี่คืออะไร
มาแล้วมาแล้วทุกคน
แล้วมีของมาส่ง
มาแล้ว
ใช่ขาวดำ
เหนียงทำหน้าดีกว่าไปทำหน้าพร้อมแม่ดีกว่าและฉันเส้นงาน
ไปไหน
หนึ่งกรกฎาคม
มุราคามิ <laughs> มาแล้วเขาบอกว่าถ้าทำอย่างนี้เดี๋ยวมันจะขึ้นให้เรา นี่ไงบุ๋มดูดิ หนู
ความหวานในใจฉันมันคงหมดไป
อะไรนะ นี่ถ้าเราทำอย่างนี้มันจะขึ้นเป็น เป็นนิ้วอีโมจิเพิ่งรู้เลยครับ
มาแล้วจ้า
มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วถ้าใครเข้ามาแล้วฝากแชร์นะครับวิธี F ก็เหมือนเดิมนะ
พีทห้ามเข้าไปใกล้ขนาดนั้นอยู่ตรงนี้สุดได้แค่ที่นี่
ต้อง ได้วิธี F ก็คือเหมือนเดิมเรา
ปิดไลฟ์แล้วครับ
แค่ที่นี้เท่านั้น
ต้อง เราต้องทัก inbox ก่อนนะครับแล้วก็ถึงจะ F ได้
ของวันนี้หลากหลายมหาศาล สุดปังปังปลาปะปี้เวอร์ ทุกคนทักข้อความเพจก่อนนะคะไม่งั้นทุกคนจะพิมพ์รหัสไม่ได้นะคะ พี่พีเต้นหน่อยเขาบอก
หา
เต้นหน่อย
วันนี้มีคนเท้าไฟมาครับปู
ไม่ไม่ใช่แล้วเพื่อน
เร็ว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 มาเท้าไฟ
ไม่
ชูสองนิ้ว
หน่อย
มันไม่ใช่แล้ว
แล้วลูกโป่งจะขึ้น
มันไม่ใช่แล้วเพื่อน
พี่นนท์นะครับที่กำลังเก็บเงินแต่งงานหลังจากที่ขายของเล่นหมดบ้านตอนแรกพี่นนท์จะจัดงานแค่งานกลางวันตอนนี้พี่นนท์จะจัดงานเย็นพร้อมกับ
เอาเลย นี่ไง
after party แล้วนะครับ
หาเรื่องให้เพื่อนอีกแล้วแล้วเดี๋ยวก็หาว่าประมาณอีกโยนอีกแล้ว กลับบ้านไปโดนอีก
พี่ชอบทำให้ครอบครัวคนอื่นมีปัญหา
ล้าวฉานไม่พี่เป็น
ใช่
แย่มาก
คน พี่เป็นคนบอกให้ปู่ทำเซอร์ไพรส์ทุกอย่าง
จ้าเพื่อน
อยู่เฉยๆดิ ทุกคนอยากได้อะไรบ้างวันนี้ไหนลองพิมพ์ให้หน่อยได้ไหมคะวันนี้อยากได้อะไรบ้างของมีเยอะแบบเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นของแบบทั้งรอบฮ่องกงเป็นของแบบว่าพวกกล่องจุ่มตุ๊กต
วัน
นั่นแหละ
า Care Bear พวงกุญแจก็คือเยอะมากนาฬิกาไม่มีเอ๊ะ
มีนาฬิกา
วิเวียนไม่มีเป็นนาฬิกานะคะแต่ว่าวิเวียนจะมีพวกต่างหูสร้อยอะไรเงี้ยแต่ว่ามีจำนวนน้อยมากๆนะคะทุกคนแชร์หน่อยเร็ววันนี้นะคะอยากได้บู้เหรอบู้มี
บูมีเต็มไปหมดเลย
มีบู้แบบกระปุกกระปิกกระลุกกระลิกกระจุกกระจิกกระตุกกระติก
บูสวนก็มี
ที่บู้สวนก็มี
ค่ะ เรียบร้อย
บู้สวนก็มี
เดี๋ยวไปคีย์ก่อน
ขอบคุณค่ะที่ติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ